สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายมาแนะนำค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ มาประกบกันนะคะ แล้วก็พับครึ่งที่กึ่งกลางของเส้นเลย จับตรงรอยพับเส้นที่ 1 เป็นฐาน ต่อมาจับตรงรอยพับเอาเส้นที่ 2 มาคล้องเส้นที่ 1 เส้นต่อมาจับตรงรอยพับเอาเส้นที่ 3 มาคล้องเส้นที่ 2 เส้นต่อมาเส้นที่ 4 เราจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆ เรากางออกนะคะ แล้วก็รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้เราพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำเส้นที่สั้นกว่านะคะ เส้นนี้ค่ะ เราพับริบบิ้นหันกลับไปทางซ้ายมือค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย นำเส้นริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวาค่ะ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ พอกลับมาทางขวาปุ๊บ เราพับตรงกลางเส้นริบบิ้นลงมาเลยค่ะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เอาเส้นที่สั้นกว่านะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังให้ชี้ไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับไปทางซ้ายนะคะ หลังจากนั้น พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นหันกลับไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาแล้วสอดลงไปที่ฐาน หรือใต้ล่างเส้นนี้ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวาพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ทำให้ครบนะคะทั้ง4เส้น ค่ะหลังจากนั้นเราพลิกกลับด้านมา เส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้พับไปทางขวา พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายนำกลับมาทางขวาพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับริบบิ้นไปทางซ้าย เรานำกลับมาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นเรากลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปที่ฐาน เส้นต่อมาเส้นนี้พับริบบิ้นนะคะไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะสอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ทำให้ครบทั้ง4เส้นนะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ต่อมาเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับเอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาด้านล่างแล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวา สอดลงไปที่ฐาน เส้นสุดท้าย จับขึ้นมาค่ะ พับกลับลงมาบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาแล้วสอดลงไปนะคะที่ฐาน เสร็จแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะเนี่ยค่ะ ตัดประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราได้ลักษณะแบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ